สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์กับดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 26 กับ 27 ธันวาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 7 30 31 35 36 37 50 51 53 56 57 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 7 7 5 6 7 7 6 3773 เนาะ 360 637 351 563 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 7 7 5 6 7 7 6 เนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8 กับ 1 3 กับ 6 8 0 8 1 8 3 8 6 1 0 1 3 1 5 1 6 8 1 1 8 3 6 6 3 1 6 6 1 1 3 3 1 เนาะ 468 315 815 368 จับคู่ก็ 8 1 1 8 3 6 6 3 1 6 6 1 6 8 8 6 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เมื่อคืนดาวโจนส์ปิดเนาะ 3 กับ 6 มาเหมือนกันเด้อ ต่างกัน 5 กับ 7 8 กับ 1 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนสำหรับเราสามัคคีเราเฉพาะกิจเรา VIP สามัคคี VIP ให้ไปดูที่ช่องน้ำเพชรพารวยเด้อ ช่องนี้มันโหลดไม่ค่อยดี โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ